สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ตอนนี้ก็ฮอดอุบลราชธานีแล้วนะครับ ก่อนที่จะไปห้องพักนะครับ ก่อนที่จะไปหาที่พักนะครับ มาแวะบ้านน้องอ๋อมแอ๋มนะครับ บ้านน้องเจเร่นะครับ พอดีว่าน้องว่าถ้าเกิดมาทางอุบล มาลำอุบลนะครับ ให้แวะมากินไอ้ก๋วยจั๊บอุบลนะครับ เพราะว่าเพิ่นเตรียมก๋วยจั๊บเตรียมอิหยังไว้ ว่าให้ทีมงานสาวน้อยทุกคนนะครับ มาแวะชิมนะครับ แวะชิมก๋วยจั๊บก่อนค่อยเดินทางต่อนะครับผม เดี๋ยวสิแวะชิมเบิ่งนะครับ ว่าก๋วยจั๊บอุบลนี่แซ่บสมซาสมลือคือน้องเพิ่นว่าบ่นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปกินนำกันครับผม ตอนนี้กำลังจะเลี้ยวเข้าไปในซอยบ้านเจเล่ว่ะบ้านนี้
บ่รู้คือกัน
ได้ยินว่าบ้านเจเล่ บ้านเจเล่ บ้านพี่สาวของน้องอ๋อมแอ๋มนะครับ ไอ้น้องได้ยินน้องนั้นว่า ได้ยินน้องว่าบ้านของอ๋อมแอ๋มนะคืออยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ นี่ดิ รถไอ้โอ้ย มันอยู่บ่ โอ้โห อ๋อ อันนี้มาตามพิกัดหมุดนะครับ
หรือมันเข้าได้สองปล่อง อีกปล่อง
ซอยหน่อยครับ
มันอาจจะเข้าได้อีกปล่องหนึ่งอยู่ทาง จริงๆ มันน่าจะไม่ใช่ปล่องนี้
มันอยู่คือสิอยู่ในแท้
ในนี้มันจะมีเส้นให้มันถึงตัด
ปากหม้อยายเตี้ยเพิ่นนะ อ๋อ ชื่อแม่เจเล่บ่ ชื่อยายเตี้ยวะ ปากหม้อยายเตี้ยนะครับ พิกัดหมุดนะครับ โอ้ ผุดหมุนเข้ามาในครับ
มันพามาพี่
คุณ ตื่นบ่ลูก เออ คุณ แก่นคูณ ตื่นมากินก๋วยจั๊บไหมลูก หลับ ชาร์จแบตอยู่ครับตอนนี้ครับ แก่นคูณกำลังชาร์จแบตอยู่ดีๆ ปากหม้อไข่ดาวไข่เจียว ฮอดแล้ว จอดกินปากหม้อว่าซั่น คือบ่เห็น
คุณได้พากันนั่งอยู่นี่ แปลว่าสิริมันก็ทางพุทธเขาไปในป่า
โอ้
แก่นคูณมาลูกเข้ามา
โอ้ ลูกเข้ามาเร็ว ฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อันนี้พระเอกหมอลำค่ะ พี่วรชัยพระเอก
ป้าเด็กๆหมอก๋วยจั๊บเพิ่น สวัสดีครับผมได้ยินแตาซื้อครับร้านยังก็
ปากหม้อยายเตี้ย
ปะหม้อยายเตี้ยพุ่นพี่จีพี่เอ็ดผ้าหมุนเข้ามาในซอยนี่ มาซอย
ปักถูกอยู่นะ
ปักถูกแต่มันอ่อมได้ไง
เมื่อกี้ไอายเขาไปได้หนีบอก
บ่รู้ว่าโพเขาซอยนี่ออกมาซอยนี่นี่ออกมานี่
อ้าวมันทะลุได้เหรอจู
ได้เนี่ยมันเป็นถนนเขาทำ
ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่ามาถูก
เป็นวันนั้นเลยได้เป็นปูนเลย
ไป
อ๋อ
ถ้าไปกินก๋วยจั๊บกันปะ
ใช่คนไหนแม่เจเล่ครับ
นั่นไงแม่
นี่คนนี้แม่เจ
โอ
เจเล่นะ
เล่แม่น้อง้เจค่ะ
ดีครับครับเพื่อนแม่ครับผม
แม่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่เด้
แม่เจเล่
เดี๋ยวความคิดที่แรกเนี่ยเขามาที่แรกผมคิดว่าผู้นี้ได้แม่เจเล่
อันไหนเป็นเซียวกันแล้วก็เจเล่เวลาเมากับกอดข้อกัน
โอ้ โอ
เออ
เป็นเซียว
เป็นนากับ้ไร
หนากับหลาน
หน้ากับหลาน
แต่ว่านี่แม่เจเล่พี่นิตยานี่
เนี่ย แม่เตี้ยแม่เตี้ยเนาะ
พี่จุ
พี่นิดค่ะตัวเตี้ยก็เลยชื่อ
อันนี้พี่จุ
พี่นิด
ร้านเตี้ย
ฮะ
ชื่อร้านเตี้ยเพราะว่าแกตัวเตี้ยแกก็เลยตั้งชื่อเตี้ย
เอาตี โอ้
แกชื่อพี่นิดพี่นิตยา
มาแล้วไอ้ต้นไอ้ต้น
พี่ต้นมาแล้ว
โอ้เข้า
พี่ต้นมีมนใจ
เจเล่นะไปหา
ทางเดียวกันหมดเลย
มาทางเดียวกันเบิดครับซะหน่อย
เมียเล่าไปกอดเมียอยู่หุ่น
เมียไหนอะเมียนางอะเหรอ
ใช่อยู่นี่
เอาไม่ได้อยู่มุกดาหารเหรอ
อยู่นี่
อ๋อมานี่
ก็วันนี้จะทำคลิปเปิดตัวเมียเจเล่ไง
อ๋อ
เออเลิศ
FC ทาเบิ้งเนี่ย
อยู่ เมีย
ไม่บางคนก็คิดว่าเจ็ด
เมียเจเล่
แมน
เอา
วันนี้
เจเล่มีเมียบ่
นี่แหละวันนี้เราจะมาเปิดโปงประเด็นสำคัญเลย
ป้าด ใส่ไอ้ก๋วยจั๊บป้าดพี่น้องครับมาเบิ่งหน้าตาครับ
นี่ ของแท้เลย อันนี้ก๋วยจั๊บอุบลค่ะต้นตำรับแท้
อันนี้ ก๋วยจั๊บอุบลนะครับผม ป้าด
ต้นตำรับแท้ค่ะมีดุกหมูตีนไก่ครบเซตว้าว
หอมหอมหอม เพิ่นน่ะเฮ้ยมาเอาไป
อันนี้ปากหม้อค่ะ
อันนี้ปากหม้อ
ปากหม้อยวนอุบลพี่สาวเห็นพี่จิ้มมันปิดร้านค่ะวันนี้เพราะว่า
เวลาอยากบุดุ
น้องมาเพิ่นก็เลยเปิดนะคะ
อันนี้ปากหม้อนะครับอันนี้ถั่วงอกนะครับ พี่น้องก๋วยจั๊บเป็นแซ่บครับ
สุดยอดค่ะ
ร้านนี้เป็นร้านของแม่น้องเจเรียนะครับมาเจเรียมีเมียบ่ติ
ผู้เฮ็ดอยู่ไหน
เมียอีหลีนี่บ่ เอ้า
เมียเป็นทอมเลย
เมียเป็นทอม ป้า โอ้สิได้เห็นเมียเจเรียเมียเป็นทอม
ทอมทอมทอม
เอ้าคือว่าพี่สุเพิ่นสิมาเพิ่น
มาค่ะเดี๋ยว
ท่านได้ฮอดบ่ครับ
ก็มา
จากนี้เป็นงานก็ประมาณ 30 กว่าโล
ตั้งซุ้มบกไก่หรอกเนาะเดียว
ครับ
เออใช่ทำได้
เก่นคุณ
น้ำแข็งแก้วเนี่ย
เป็นคุณจิจวนก้อนหมู่เลยติ
กินได้เลยนะลูกกินได้ก่อนเลย นี่ใส่แบบนี้
ออมแอมเดี๋ยวเอานมจีบมาให้ร้านดู
นี่มีขนมจีบด้วย
มา
ใส่ได้เลย
ขนมปากหม้อ ป้าเจรีบ่ฮอดไปหาเมียเลยว่าติ
เนียนค่ะแล้วกินหอมเนี่ย
คักเจ้า
รู้เข้าไปพุ่น
บ่
ครั้งแรกนะคะมาบ้านนางเอกอ๋อมแอ๋มแล้วก็
เดี๋ยวมาเบิ่งครับพี่น้องครับสวัสดีครับไอ้
พี่ต้นสวัสดี
มาต้องฮอดบ่โอ
ยิน้ดีต้อนรับสู่บ้านคำฮักค่ะ
ย เนี่ยหมอบักใหญ่พี่น้องครับ
หมอง่ายค่ะ
มื้อนี้ปิดร้านเล่นบ่ครับมื้อนี้
ทำให้กินโดยเฉพาะเลยจ้ะ
ทำให้กินโดยเฉพาะเลยอู้ป้า มื้อนี้เพิ่นปิดร้านทำให้กินโดยเฉพาะเลยพี่น้อง
ทำให้กินโดยเฉพาะเลย
สุดยอดอีหลีครับ
กิน
นี่เส้นก๋วยจั๊บอุบล
ให้หมดเบิ้ลได้นะจ๊ะกินหมดเลยเบิ้ลได้
อุ้ยยั่วมาก อุ้ยถ้าเราไปซื้อนี่ถ้วยนี้แพงแล้วนี่
ของแท้เลยครับก๋วยจั๊บอุบล
ก๋วยจั๊บอุบล
กินอยู่หม้องอื่นนี่มีแต่ของปลอมครับพี่น้องเพราะว่าบ่แม่นอยู่อุบลแหม <laughs> กินอยู่กรุงเทพนี่ของปลอม มื้อนี้มากินอยู่อุบลของแท้ครับ
ของแท้แล้ว
พอดีว่าสิไปงานพอดีน้องก็เลยว่ามาซิมเบิ่งอ้ายดอกมา ไอ้
หมดไม่มีหมดเยอะมากค่ะ
บ้านเจเล่เพิ่นขายอั่นก๋วยจั๊บว่าซั่น
หนาว กี่คนนอกมากี่คนเดี๋ยว
พี่สุสายใยก็กำลังจะมาครับ
จ้ะต้องเป็นต้นร้อนๆค่อยอร่อย
อันนั้นเป็นหยังทางพุ่น <coughs> อันนั้นเป็นเฮียนหอผู้ใดดังนั้น
นั่นท้อเอื่อยค่ะ
ฮะเอื้อยใดเอื้อย
พี่นิดแม่เจเล่ใช่
อ๋อ อ่า
อารมณ์แบบนอก
ว่าหนาเสื้อบาน
สวัสดี
ดาวน์
นางเอกค่ะ
อารมณ์แบบบ้านสวนค่ะ
ทีมงานมากันหลายคนหลาย
แล้วมาแบบ
ใช่ค่ะเดี๋ยวกำลังตามกันมา
แล้วบ้านน้อง แล้วบ้านว่าซั่นแล้วบ้านน้องอ๋อมแอ๋มอยู่ไส
อ่า
<laughs> บ้าน
อยากว่าไทยอยู่
ฮะ
ถ้าบ้านเกิดหนูจริงอยู่บ้านขามใหญ่อีกที่หนึ่ง
บ้านคำใหญ่
ใช่ค่ะพี่สาวป้าอยู่อีกที่หนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
มื้อนี้ก็สิไปหาเพิ่นแล้วก็ไปไหว้ธาตุพ่อกับแม่นำ
อ๋อ
แต่ตรงนี้จะเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งที่หนูก็เคยอยู่เหมือนกันอยู่กับพี่ๆขายของนี่แหละค่ะ
อืม
พื้นที่ชี้ไรพี่น้อง
แม่นค่ะ
พื้นที่สี่ไร่ แม่นบ่ตั้งแต่พุ่นมาพี้แม่นบ่
แมนหมดเลย
แม่นเบิดจ้ะแม่นเบิดเลยข้างหลัง
อ่า
หลายเติบเด้
ตอนที่หนูเรียนมหาลัยหนูก็อาศัยอยู่กับพี่นี่แหละช่วงเรียนขายปลาหนึ่งโกขายน้ำเต้าหู้กับไปน้ำเพลิน
โอ้แม่ใหญ่หัวจะตื่นติ
บ้านเราจะชอบอาชีพค้าขาย
ยายไฟ <laughs>
ตื่นแล้วบ่เอื้อย
มาสดก๋วยจั๊บ
ผู้ใดผ่านมาทางนี้นะคะ
อุ้ยคนตาหลุด
บ้านดงแสนสุข อำเภอเมืองจังหวัดอุบลนะคะตำบลไร่น้อยนะคะ
อืม
มาแวะได้ สวัสดีค่ะ
ปากม่วงสวัสดีค่ะ
อือฮึ
อันนี้พี่จุ๊ค่ะ
โอ้ยหอมจังเลย
โปรโมทร้าน
แล้วแม่เฮ็ดไม่อีก
ปาก
ต้องกินนะคะ
เป็นนะพี่น้องมีอิหยังมีหอกขนมจีบ แม่นบ่มีขนม แซ่บบ่ลูก เผ็ด
อีหลีนี่บ่จ้ะค่ะใหญ่อีหลีใหญ่อีหลีใหญ่
อือฮึ เอื้อยเอื้อยอาย
วันนี้ พอน้องมาก็คือลางานหมดเลยไปเห็นงานอยู่โรงพยาบาล
อันนี้พี่สาว
พี่สาวค่ะ
พี่สาวอายแล้วรอเนาะ
อันนี้พี่สาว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 คนโตค่ะแล้วก็อ้ายคนรองแล้วก็มาเป็นหนู
อายแล้วรอคือจังมากคือจังน้องสาวเนาะ
เอื่อยน้องวิ่งเบิร์ดโคคนค่ะ
เป็นหมอลำผู้เดียว
เป็นมดลำผู้เดียว
เป็นหมอลำผู้เดียว
อยากจะบอกว่าคนอื่นทำกับข้าวอร่อยหมดยกเว้นหนู
นี่แหละเขาเอิ้นสอดปองมันต้องสอดปองทุกคน
ยกเว้นหนูค่ะเราเกิดมาเพื่อเป็นหมอลำเราไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นแม่ค้าขายกับข้าวนะคะ
พูดดี
แม่นจ้ะ
เอา สิไปเฮ็ดแซ่บสุคนผู้ใดสิเป็นผู้กินเอาบัดนี้
แม่นก็เลยบอกกันว่าพวกเจ้าเฮ็ดกับข้าวแซ่บเบิดยกเว้นข่อยกันเลย
อาจจะเป็นผู้ซิม
อันนี้เป็นสูตรต้นตำรับอุบลราชธานีของแท้
ครับ
นี่แหละที่หนูอ่ะอยากให้ทุกคนได้ชิมเพราะว่า
ไปกินที่อื่นมีแต่ของปลอมเพราะว่าเราไม่ได้กินอูที่อุบลแหม
แม่นค่ะ
เราไปกิน
ของแท้
เราไปกินอยู่กรุงเทพว่าเป็นของแท้
อันนี้หัวไชเท้านี่คือของแท้เลย
เออ
ตื้นละบอยายเถายายเถาตื้นละยายเถา
ตื่นไหมกับมาตัวกูฮอดว่าเพิ่นหัวใจเถ่า
เป็นยังล่ะอียังล่ะเป็นยังล่ะ
ของน้ำบ่ปิดไฟ
โอ้ตัวเจ้าของดิเดี๋ยวนี้
พี่ต้นวันนี้เราจะมีคลิปพิเศษนั่นก็คือ เปิดตัวเมียเจเล่
เดี๋ยว
มีคลิปนี้ด้วยเหรอ
ตอนนี้นางหายตัวไปหาเมียอยู่ เดี๋ยวนางจะออกมา
เดี๋ยวต้องเปิดตัวอีกคลิปต่อไปครับ คลิปนี้เอาไว้สำนีก่อน คนกันคุณ
หมาหน่อยหมาหน่อยเป็นยังลูก
มาแล้วมันก็สิบ่ดีแน่ล่ะเว้ย
เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับมาพบกับเมียเจเล่นะครับ เมียเจเล่นะครับ ผมว่าเป็นอะไรยังไงนะครับเพื่อสิเปิดตัวเมียวาสันวานะครับ ผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ลงไว้สนิทขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ ผู้ใดผ่านไปแวะมาผู้ใดผ่านไปผ่านมาครับ แวะมาชิมนะครับ แวะมาชิมร้านก๋วยจั๊บอุบลนะครับ เปิดทุกมื้อป่ะครับนี่
ครับเปิดทุกมื้อ
เปิดทุกวันนะครับ ผมอยู่ที่บ้านแสน
บ้านแสนสุข
บ้านดงแสนสุข
ทางไปพี่บูลค่ะ ไปนี่คือพี่บูลมังสาหาร
ครับครับพี่น้องผ่านไปผ่านมานะครับ แวะนะครับ ผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ
จำหนูได้ไหมเนี่ย
โอเคครับพี่น้องครับลงไปสำนีพอกันไหมคลิปหน้าสวัสดีครับ
หอมหวยพี่น้อง